อะไรเนี่ย Happy Bird ตายยากอันนี้อ๋อสป라이ด์มากเลยเนี่ยหาแล้วหแล้ว ไปเช็คมาแล้วมันไม่มีออไรอะไรวันคุณค่ะ Happy Birthday TO จ้าน้ำยาค่ะลูกทีนตีนไก่แน่นๆค่ะแน่นๆ มากค่ะ <PC and finger plays> เยอะ <code> เยอะเยอะอันนี้รอบดึกนะคะปูรอบดึกรอบดึกค่ะรอบดึกปูเนื้อแน่นมากเลยค่ะเนื้อแน่นแน่นเลนะเนื้อแน่นแน่นมากนะกุ้งแช่น้ำปลารอบดึกนะคะขนมจีนค่ะขนมจีนน้ำยา ป่าตีนไก่นะคะวันนี้จัดเล็กๆน้อยๆวันเกิดพี่นุชนะ25ปีเต็มค่ะเพ่งมากเหรเพ่งมากพี่นุชก็เต้นก็ตัวเด้อเลยกล้องเขย่าภาษาคนไทยคนดอกจี้จ้อยภาษาไทยเอาเดี๋ยวกับเขาไปก่อนเลี๋ยกับย่อยมีผักเชนะคะมีกระเทียมผักอะไรกันเดียวค่ะข้าวโพดตึ่งติ๋วเด้อติ๋วเดี้อจะเกินอ่ะเด้อ ตกข้างนอกข้างในก็เป็นใจค่ะกินแล้วกนเจนลงต่อยลงต่อยข้างนอกพายุลงค่ะเพื่อนๆข้างนอกพายุลง 那，不跟公司行。 พักเสียงจักน้อยอะพ่บอกเขาว่าถ้ามีปัญหาอะไรน่าจะคุยกับพอกับแ่ออดันแก่งแดงก็ใส่อีนี่นาะอีนี่ ทำไก่ให้หลานสาวค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนเพื่อนใกล้ได้แล้วค่ะหิมะหยุดตกแล้ว นีกำลังพักนะคะไม่ได้แต่งหน้าเลยไม่มีเวลาแต่งหน้าพี่นดแต่งาทาต่ลิปติดกันผ่า,าน